สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กกต.ประจำจังหวัดลพบุรี ร่วมกับศสปชตและกศนจังหวัดลพบุรีค่ะ จัดกิจกรรมวัน Big Day รณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโค้งสุดท้าย ณ ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช บริเวณวงเวียนเทพสตรี จังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโค้งสุดท้าย Big Day โดยนายอัมพลได้กล่าวว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นกระบวนการทางการเมืองที่สำคัญอย่างหนึ่งของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งหัวใจสำคัญอยู่ที่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย การเลือกตั้งเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกสรรผู้แทนของตน เพื่อเป็นตัวแทนเข้าไปบริหารบ้านเมือง ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ใช้บัตรสองใบบัตรใบแรกเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เลือกคนที่รักให้เป็นตัวแทนเขต ส่วนบัตรใบที่สองเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ เลือกพรรคที่ชอบให้เข้าสภา ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายช่วยกันเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง รวมถึงชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงขั้นตอนในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่ถูกต้อง เพื่อลดจำนวนบัตรเสียให้น้อยลงกว่าร้อยละสอง พร้อมช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านที่ตนมีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทางด้านนายขวัญเพชรถนอมนาม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่และอำนาจในการจัดการเลือกตั้ง ควบคุมดูแลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น และการออกเสียงประชามติดังนี้จึงเป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมทางการเมือง จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งในครั้งนี้ขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ พร้อมกับเน้นย้ำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการแสดงพลังประชาธิปไตยของประชาชนโดยพร้อมเพรียงกัน
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรม Big Day นะคะซึ่งทางกกต.จังหวัดลพบุรีนะคะได้ร่วมกับทางกศนนะคะรวมกับทั้งสสปชต ทั้งจังหวัดลพบุรีเลยนะคะร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะโดยไม่ ขายสิทธิ์ขายเสียงค่ะก็มีการเดินรณรงค์พร้อมกันทั้งจังหวัดนะคะในส่วนของจังหวัดลพบุรีส่วนกลางเนี่ยเดินรณรงค์ที่วงเวียนเทพกษัตรีนะคะแล้วก็ในประชาชนตามหมู่บ้านนะคะทางสสปชตแล้วก็ครูกศนทุกคนนะคะก็ไปร่วมเดินรณรงค์ในหมู่บ้านเช่นกัน เป็นการเคาะประตูบ้านเพื่อจะเชิญชวนให้ประชาชนชาวลพบุรีออกมาเลือกตั้งกันวันนี้ก็มีประชาชนให้การตอบรับดีนะคะทุกคนก็รับทราบแล้วว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีบัตรสองใบนะคะมีทั้งแบ่งเขตแล้วก็เลือกพรรคค่ะอย่าลืมนะคะสิบสี่พฤษภาคมนี้บัตรม่วง
เลือกคนที่ชอบ
บัตรเขียว
เลือกพรรคที่ใช่
สิบสี่พฤษภาคมนี้ค่ะ